เกียงไกรไปทั่วแดน ทั่วแคว้นพัดพาหาแดนเหนือ สามัคคีมีวินัยไม่แตกเบือ ทั้งของเพื่อนมอบกายใจให้สถาบัน วิชาการโดดเด่นเป็นสง่า ไปศึกษาพัฒนาวิชาช่าง ความรู้ดีฝีมือเยี่ยมเปี่ยมคุณธรรม เป็นผู้นำทางอาชีพ วิทยาลัยเทคนิค
ทาลี่ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ชาวน้ำเงินขาวทุก
ครูคะ
คน
สวัสดีค่ะ
รวมใจ
โอ้ยโอ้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 ไม่ต้องมาใกล้ๆโอ้ย
ใต้ร่ม เรา คือไทย สมัครสมานรักใคร
โอ้ยโอเคโอเคทาลี่ไม่ยอมแล้วยอมมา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 ก้อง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 มาก้องเออ
เกลียว แสงคอยชี้ทางนำ
เฮ้ยทาลี่
คือธงสนุธิดาชาวช่าง
มาทุกเช้าเป็นเพื่อนฉันเลยดีแล้วที่ไม่มีเพื่อนเฮ้ย
พา
มาคนเดียวก็เหงาหงอย
มีพลัง
กันสินะ
ดลให้หวังของเราสมดังใจ ชื่อเสียงเกรียงไกรไปทั่วแดน
เยอะๆ
ทั่วแคว้น
โอ้โหมันจะงับตูดผมตูดมันจะงับ
หาในมื
โอเคโอเคตามก้นมาตาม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 มาไว้อ่ะโดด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 ทาลี่กระโดดลูกกระโดดกระโดด
อ สามัคคี
กระโดด
ทั้งของเพื่อนมอบกายใจ
สิค่ะ
ให้สถาบัน
เฮ้ย อ่ะลงยูทูบ
การโดดเด่นเป็น
เดินมาก็อัดวิดีโอมาวันนี้
อะไรนะคะ
เดินผ่านไปก็เดินอัดวิดีโอไป
ค่ะค่ะ เน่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 มา
ฝีมือเยี่ยมเปี่ยมคุณธรรม
ค่ะ เล่นตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วอะค่ะจะปีสาม
ทางอาชีพความรู้ดีฝีมือเยี่ยมเปี่ยมคุณธรรมทัน
อืม
เป็นผู้นำทางอาชีพ
อะไรทานี่กระโดดลูก โดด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  ไม่น่ามาเช้าเกินเลย ดีค่ะ อะไรทาลี่เอ้ยหมาขี้เศร้า ผมนี่ก็มีนามาเช้าเกินเลย ก็อัดที่ระลึกก่อนแล้วกันโอ้โห ดื่มสักแป๊บหนึ่งก่อนนะโอเคทัดลี่ พ่อหนุ่มน้อย เงี้ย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  อ่านลง ยูทูบ ก่อนนะ ตอนนี้คอมหายไปไหนเนี่ย <coughs> เพื่อนแก้เหงาที่ดีที่สุดในโลก ทารี่มานี่มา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 ทารี่ทารี่จังมานี่มา โอ้ย หมาก็พอหมาคนก็พอคน อาสารคดีตัวเองนี่แหละไม่ต้องทำอะไรมาก ด้วยของ No.
มันใจไม่ได้เพราะเขาเจ้าไม่ยอมปั๊มให้ แย่
กราบเรียนรองผู้บริหารคณะครูอาจารย์และสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องที่น่ารักทุกคนครับ
ช่างเถอะ
นักศึกษาที่มาถึงแล้วนะครับที่อยู่ตามบริเวณต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโดมใหญ่นะครับโดมเล็กนะครับหน้าสหกรณ์ร้านค้านะครับหรืออยู่ตามบริเวณต่างๆนะครับถ้าหากได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับ ให้เดินเข้ามาที่ธงแต่ละแผนกของท่านนะครับมีคณะกรรมการแต่ละแผนก รอประทับให้ท่านนะครับ ขณะนี้ก็เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีแล้วนะครับ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ ก็จะดำเนินกิจกรรมต่อไปนะครับ นะครับสำหรับนักศึกษาที่มาถึงแล้วนะครับที่อยู่ตามบริเวณต่างๆนะครับ
ทาลี่มานี่
ถ้าหากได้ยินเสียงนี้แล้วให้เดินเข้ามาเลยนะครับที่อยู่โดมใหญ่นะครับ
ทาลี่
ถ้าหากท่านจอดรถจักรยานยนต์ของท่านเสร็จแล้วนะครับเช็คดูสัมภาระนะครับ
โอ้ยหมาอ้อย
กุญแจรถนะครับแล้วก็เดินเข้ามาที่ธงแต่ละแผนกเลยนะครับเพราะว่ามีคณะกรรมการ หรือครูอาจารย์นะครับ พร้อมที่จะประทับให้ท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่แปดนะครับของเดือนมกราคมนะครับ ก็สำหรับนักศึกษากลุ่มใดนะครับย้ำอีกครั้งนะครับจากงานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษานะครับย้ำอีกครั้งนะครับ
ถ่ายพอหน่อยนะ พอ สวัสดีค่ะ เออค่ะค่ะ
สำหรับ นักศึกษากลุ่มใดนะครับ ชั้นใดนะครับที่ยังไม่ส่ง บัตรกิจกรรมเข้าแถวนะครับ ให้ท่านรีบส่งนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ กลุ่มใดห้องใดนะครับที่ยังไม่ไปส่งนะครับ ให้รีบนำไปส่งเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคณะกรรมการจะสรุปผลในเดือนนี้นะครับ ก็ให้ความสำคัญกับกิจกรรมด้วยนะครับเพราะว่ามีผลของ มีผลต่อท่านนะครับ นะครับที่อยู่ตามบริเวณต่างๆนะครับที่กำลังเดินมานะครับ ขณะนี้ก็เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีแล้วนะครับ เหลืออีกสิบนาทีนะครับ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ จะดำเนินกิจกรรมนะครับ
ทาลี่
ที่มาถึงแล้วก็ให้นั่งลงก่อนนะครับสำหรับนักศึกษาท่านใดนะครับที่ใส่ชุดนักศึกษานะครับ
ตื่นลูกตื่น
ให้นำเสื้อเข้าไปในกางเกงให้เรียบร้อยนะครับ